นะครับไม่ใช่ผมบ้าคนเดียวนะก็โอเคครับมีนัก เล่นพระหลายหลายท่านเอาด้วย นะ ในอุดมการณ์เดียวกันคือว่าเอาวงการพระเครื่อง ที่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามกลับคืนมา เช็คพระฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ นะ วันพุธนี้หนึ่งร้อยท่าน รับให้วันพุธละหนึ่งร้อยท่าน ติดต่อจองคิวนะครับ ที่นะเบอร์ที่ผมลงไว้ในเพจ นะครับใน Facebook ส่วนตัวของผม ผมไลฟ์กับอาจารย์เปียกมันมากเลยถ้าอยู่ใกล้กันน่าจะมันกว่านี้ครับนะสวัสดีครับ พุทธเหนือพรหมปูดูมีไหมก็มีสร้างนี่ครับใช่ไหมฮะก็มีสร้างศักดิ์สิทธิ์ด้วยแพงด้วยนะครับ อืมสวัสดีครับ พี่เล็กกันตนานะเรียกเขาพี่แต่เป็นน้องชายสุดที่รัก นะครับในโครงการนะครับนำวงการพระเครื่องกลับคืนมานะฮะ วันพุธนี้ใครที่ จะนำพระเข้ามาตรวจเช็คนะ เช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมาเลย อ้าว สวัสดีครับพี่อานนท์พี่วิชัยพี่ดั่งดวงฤทัยนะพี่ทิพย์ นะฮะก็เดี๋ยวดูกันครับว่าวันพุธนี้นะจะมีอะไร นะ ตื่นเต้นตลาดพระเครื่องกอบกุลครับผมอยู่ที่เดียวฮะตลาดพระเครื่องภาคตะวันตกนะตลาดพระเครื่องกอบกุลจังหวัดราชบุรี นะครับพี่ชาติชัยศรีเคยมาไหมครับตลาดกอบกุลราชบุรี คือต้องบอกครับว่าผมเช็คพระแท้เก๊ให้ทุกอย่างครับ นะฮะครับพี่โพธอู่ทองนะพี่โพธถ้าไม่ทำ นะครับ ผมว่าวงการพระเครื่องมันจะผิดเพี้ยนไปเยอะ นะครับครั้งนี้มีนะ เซียนพระหลายๆท่านเลยที่พอรู้ว่าผมจะทำเช็คพระฟรีเนี่ยนะครับบอกเอาด้วยพี่ผมเอาด้วยพี่ผมเอาด้วยพี่ เรื่องราคาพระอย่าถามผมเลย ผมจะพูดเสมอนะครับพระไม่มีราคากลาง อยู่ที่ศรัทธาของเรา เราอยากขายเราศรัทธาท่านมากรู้ว่าท่านเก่งก็เปิดแพงๆ นะคนที่อยากเช่าถ้าเขาศรัทธาเหมือนเราเขาก็เช่าแพงๆ แต่ถ้าเขาศรัทธาไม่เท่าราคาที่เราเรียกไปเขาต่อรองมาอ่าเราคิดว่าอยากจะใช้ตังก็ปล่อยเขาไป นะฮะครับ พี่ชาติพี่ชาติคิดว่าให้ประมาณว่า ตั้งแต่ตั้งได้มาตลาดกอบกุลนะผมเช่าพระ หนึ่งวันน่ะประมาณเท่าไหร่ นะครับ นะไม่ไลฟ์นะฮะ นะเก็บวิดีโอไว้นะครับไม่ไลฟ์นะฮะ แล้วผมเป็นคนที่เช่าพระเนี่ยคุณเชื่อไหมฮะผมเช่าพระหนึ่งเจ้าต่อรองจ่ายตังค์อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้นานไม่ได้ยากอะไรหรอกครับพระแท้มาดูแป๊บเดียวนะก็รู้สวัสดีครับพี่โชคพงศ์พี่อภิวัฒน์ นะอยู่ช่วงไหน อยู่ช่วงไหนที่หมายความว่านะครับเอานะผมติดตามในเพจครับ เนี่ยเข้าไปดูในเพจนะครับผมลงโฆษณาไว้ให้ละไว้ให้แล้วนะครับ ตลาดอยู่แถวไหนครับโอ้พี่ทวีสวัสดีครับเนี่ยพี่ทวียังเคยเอากุ้งแห้ง นะที่แสนอร่อยมาฝากผมเลยกราบขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ดูวันนี้ให้ลูกไปรับพระที่ร้านขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่พงษ์จันทร์สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พุทธิ วันนี้ผมนัดห้าโมงใช่ไหมผมก็รอ นะครับห้าโมงนะวันนี้มีตลาดนัดพระเครื่องด้วยวันนี้ผมมีคุมทีมฟุตบอลนะครับไปเตะฟุตบอล ตอนเที่ยงนะครับ เสียดายไม่ได้เจอครับครับผมสนับสนุนมาใครที่อยากจะนะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆอีก นะมีกิจกรรมดีๆอีกก็คือว่า ตอนเนี้ย ผมผมใช้คำพูดนี้นะครับนะ ตอนเนี้ย มีการ นะ เขาเรียกว่าเน็ตไอดอล หยุดเช่าพระ กันโดยสิ้นเชิง ตลาดผมอยู่ในคือปัก search อะตลาดพระเครื่องกอบกุลอะใน Google Map ขึ้นอยู่แล้วครับ นะ ก็ พูดได้เต็มปากว่าเป็นตลาดพระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันตกครับนะมาได้ครับ นะบรรยากาศนะครับเป็นตลาดพระเครื่องแบบโอเพนนะครับไม่มีห้องแอร์นะครับ กว้างๆโล่งๆปลอดภัยจากโควิดสบายๆนะครับ ก็บอกแบบนี้คราวนี้ นะ คุณเชื่อไหมครับน้องผมเนี่ย ที่ไปสนามพระหรือไปงานประกวด นะครับทั่วประเทศ เขาบอกว่าพี่โอ๊ต พี่เชื่อไหม ผมขายพระไม่ได้เลยสักบาท กับมือระดับเทพๆอ่ะ เนี่ยที่มีชื่อในวงการอ่ะ นะครับอยู่แม่กลองบอกพี่โอ๊ต ผมขายพระได้แปดร้อย อ่ะอีกวันหนึ่งมานะไอ้เจ้าต่อมาเล่าว่าพี่โอ๊ต ขนาดเซียนใหญ่ๆนะบอกวันนี้ขายพระได้กำไรองค์ละแปดร้อยสุดยอดแล้ว มันอะไรวะพี่ นะครับน้องๆเนี่ยก็จะเอาพระมาให้ผมช่วยซื้อผมก็คุยกันก็บอกว่า จำสองปีที่แล้วที่พี่พูดได้ไหม ว่าผลเนี่ย นะจากพ่อค้าพระเข้ามานะผลจากใบเซอร์ผลจากมุกการหลอก นะ เอาเงินของผู้ที่ศรัทธาพระเครื่อง โดยที่ไม่มีกฎเกณฑ์คุ้มครองผู้บริโภค มันจะทำให้คนกลัว แล้วจะทำยังไงกันพี่โอ๊ตผมบอกเลยนะสิ่งที่ผมพูดวันนี้ใครก็เอาไปทำได้นะ เขาบอกว่า แล้วทำไงพี่โอ๊ต ก็บอกเอางี้ ง่ายๆพี่ก็แค่ หาพื้นที่ ให้คนเล่นพระบ้านเราเนี่ย ได้ซื้อได้ขายกัน เพราะโดยปกติเขาจะขายพระตัดเซียน แต่เมื่อเซียน หยุดซื้อพระ ก็ไม่รู้จะเอาพระไปขายให้ใคร นะครับ อ้าว เราก็ถามว่าแล้วถ้าพระเนี่ย ขายกับนักสะสม คือนักสะสมเนี่ยลงมาเช่าพระ จากเซียนพระตามแผงพระเองเนี่ย จะดีไหม เอามันก็ต้องดีสิพี่โอ๊ตแล้วจะทำยังไง เขาบอกว่าในเว็บไซต์หลายเว็บไซต์อ่ะยังไม่มีคนเคาะยังไม่มีคนใส่ราคาเลยพี่ ผมก็บอกว่าดีๆในเว็บไซต์อ่ะเซียนซื้อ หรือนักสะสมหรือผู้ที่ศรัทธาพระเครื่องซื้อเอาให้แน่ อ่ะเขาก็คิดได้แล้วทำไงเราก็บอกว่าทำไมนักสะสมจึงไม่ซื้อพระ จึงไม่มาเดินเก็บพระจึงไม่มาเดินซื้อพระเองในสนามพระ ทำไม อ่ะ เพราะเขากลัวไง เพราะเขาคิดว่าเขาซื้อแล้วประกันไม่ได้ แต่ไอ้ที่เขาซื้อแล้วประกันได้อ่ะ มันก็หักอยู่ดี ซื้อที่ประกันน่ะ เคยประกันแล้วว่าจะมีกำไรแน่ บอกว่าซื้อพระไปเถอะแล้วจะมีกำไรเคยมีการประกันไหมว่าซื้อไปแล้วจะกำไรแน่ ถ้าไม่มีไอการบอกเก็บพระแล้วจะกำไรอ่ะมันลมๆแรงๆนะครับอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเรื่องจริงๆเลยนะฮะ ทำยังไงให้ผู้นิยมสะสมพระเครื่องสามารถลงมาเช่าพระ จากนะเซียนพระได้ โดยไม่กลัว ใช่นักสะสมต้องดูพระให้เป็น อันนั้นหนึ่งอย่าง นะครับอ่าซึ่งผมก็เร่งทำทุกช่องทางอยู่แล้วที่จะทำให้นักสะสมพระเป็นแต่ผมจะทำแบบนี้ นะครับผมจะทำแบบนี้นะครับคือ นะ ผมจะให้ คนในชมรมผม นะฮะต้องกราบขออภัยรายงานตัวว่าผมเป็นประธานชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่จังหวัดราชบุรีและสมุทรสงคราม นะที่คนเรียกผมประธานประธานประธานเนี่ยนะครับผมเป็นชมรมนะฮะ ผมเป็นประธานชมรมมานะปีนี้ปีที่ห้า นะครับ ผมจะให้เซียนพระในชมรมผม ได้บัตรเซียน คุณงงไหมเขามีแต่ใบเซอร์แต่อันนี้บัตรเซียน นะครับคือสัญลักษณ์ว่าเขาคือเซียน ฉะนั้น นะใครที่ซื้อพระจากคนที่มีสัญลักษณ์ว่าเซียน นะจะเป็นเสื้อที่มีโลโก้หรืออะไรก็แล้วแต่ ลูกค้าซื้อพระจากเซียนเซียนต้องไม่ขายของเก๊ เซียนต้องขายแต่พระแท้ ถ้าขายเก๊เมื่อไหร่ลิฟ เสื้อคืน ลิฟบัตรคืน ในขณะเดียวกัน คนที่ได้สัญลักษณ์เซียนซื้อกับเซียนเก๊ห้ามร้อง แต่ถ้าลูกค้าซื้อต้องขายแต่พระแท้เท่านั้น เพื่อนๆคิดว่าดีไหม นั่นแหละครับคือนักสะสมก็จะลงมาซื้อพระโดยตรง จาก เซียนพระได้ ถูกไหมฮะ ดีซะด้วยแทนที่เซียนพระจะขายตัดเซียนเซียนไปขายเป็นพ่อค้าเป็นคางไปอัพราคาขายลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าสามารถลงตรง มาซื้อ กับเซียนพระแล้วคุณจะได้คุยกับเซียนพระด้วย คุณจะไม่ต้องกลัวเขาถ้าเซียนพระที่ใส่เสื้อ นะชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่ ถ้าซื้อพระเขาไปแล้วเรามีตรวจเช็ค นะ พระแท้เก๊ให้ฟรีอาทิตย์ละหนึ่งวัน ถ้าคุณซื้อเก๊ซื้อเขาขายเก๊ให้คุณแล้วคุณกลับมาเช็คที่เราเนี่ย แล้วคุณบอกเป็นพระเขาเนี่ย เราก็ต้องให้เขารับผิดชอบ ถ้าเกิดความผิดพลาด นะฮะหรือถ้าจงใจก็ต้องริบนะฮะสิทธินั้นคืน ผมว่ามันเป็นวิธีการที่จะทำให้นักสะสมได้ลงมาคุย กับเซียนพระโดยตรงโดยไม่ผ่าน นะเน็ตไอดอลหรือพ่อค้าคนกลาง ใช่คุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เซียนพระเขาคุยยังไงเขาเป็นยังไง สุดยอดครับอ่าพี่ดวงฤทัยนะฮะฉะนั้นคุณบอกว่าเฮ้ยพระแบบเนี้ยพระแท้มันขายได้จริงไหมคุณก็ลองเอาพระแท้บ้านคุณขนมาขายดิ ดูดิครับว่าเซียนน่ะที่เขาตั้งโต๊ะอยู่เนี่ยเขาจะซื้อคุณไหม ขอหนึ่งตัวครับเจ้าแบงค์นะ อ่ะก็ต้องมาให้พี่พิจารณานะไม่ใช่ว่าใครก็จะสามารถได้เสื้อตัวนี้ได้ ก็ต้องมาให้พิจารณา
ผมเนี่ย ผมเนี่ยได้ได้แน่
อะไรครับเจ้าโอ
เสื้อไงผมก็เดินรอบตลาดโปรโมท
เสื้อ เสื้ออะไรลูก
เสื้อฟรีอ่ะ
เสื้อเซียนน่ะเซียนโอ
เออ
บางแพ
ใช่
ขโมยพระน้าขาย
ใช่
พระโอถูกแน่ครับผมไม่ต้องกลัวครับ อ่ะฉะนั้นกิจกรรมแบบนี้จะเกิดขึ้นณ จังหวัดราชบุรี ผมไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะแต่ที่นี่เราจะทำทุกอย่างให้วงการพระเครื่องมีความสุข ครับ โอนตังไปยังลูก
แต่จัดการ
ไม่เอาตังไปเลย
อ๋อ
นะครับอันนี้ของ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 เขาเท่าไหร่นะ
เออสามพันห้าพี่
ฮะ
สามพันห้า
โอ้อันนี้ต้อง
หมดนี่เลย
โอ้เหรอ สามพันได้ไหมถามมาดิอันนี้ไม่ทัน พระยังอยู่หลวงพ่อไปแล้ว เป็นสามพันสองใช่ไหมลูกเอาตังไป
ครับพี่เป็นสามพันสอง
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเสร็จ นะครับแค่นี้เองครับเรื่องการเช่าพระไม่ได้ยากไม่ได้วุ่นวายไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย นะครับ คือใครที่มาหาผมอะที่ตลาดพระเครื่องกอบคุณพุทธอะก็เปรียบเสมือนผมสอนแบบเจาะลึกอยู่แล้ว นะครับอ่ะก็ฝากไปบอกว่าจังหวัดไหนจะทำแบบนี้ทำเลยครับดี นะครับมีอะไรให้ผมนะฮะช่วยเหลือสนับสนุนได้มาเลยนะครับแล้วเซียนพระ ทั้งนครปฐมราชบุรีเมืองกาญรวมตัวกันทำแล้วนะครับให้เข้าให้นักสะสมเข้าถึงเซียนพระจริงๆเช็คพระฟรีไม่เก็บตังค์ นะครับอ่ะแล้วก็มาพบกันนะครับสวัสดีวันนี้มาพระเยอะมากครับพี่ลุกๆนะพี่รู้ว่าพระเยอะมากอ่าใช่ไหมในตลาดวันนี้มีตลาดพระเครื่องใช่ไหมครับนะครับ อยากให้มีแบบนี้ที่ปราจีนจัง ได้ทุกที่ครับถ้าเกิดว่านะฮะเซียนใน ท้องที่นั้นนะครับจับมือกันร่วมมือกัน อ่ะนะครับ อ่ะเราไปดูพระเครื่องกันวันนี้แล้วมีคำถามอะไรอยากถามผมถามมานะครับอืม อืม ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย แม่ ปูโต๊ะนะ นะครับ ครับใครที่เคยมาแล้วอ่ะนะก็พิมพ์บอกเพื่อนๆหน่อยว่ามาเจอผมแล้วเป็นอย่างไร อ่า โอ้พี่โชคนำชัยไม่เป็นไรเราก็นะคุยกันทางโซเชียลทาง Facebook มีโอกาสเมื่อไหร่ก็อะไรก็แล้วแต่นะครับที่พระอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในบ้านเราแล้ว เราต้องไม่เครียดแล้วครับ เราต้องถือว่านั่นเป็นสมบัติของเราจะแท้จะเก๊ก็อย่าไปเครียด บางครั้งมีพระเก๊ ที่เช่ามาตอนนี้ในบ้านเต็มเลย ก็ไม่เครียด ทำไงให้ไม่เครียดรู้ไหมฮะแค่คุณดูพระให้เป็นแล้วแยกได้ว่าองค์นี้เก๊องค์นี้แท้คุณก็มีความสุขละ ผมมีเคสหนึ่งเล่าให้ฟังนะ นะครับ ก็เพื่อเพื่อนผมบ้านเพื่อนผม นะครับ ก็พ่อเขาเก็บพระเก๊หลายสิบล้านใครใครคิดว่าโดนพระเก๊สามสี่แสนนะต้องมีสิบล้านนะ บ้านเพื่อนผมอะนะครับแต่เขาบอกมาคำหนึ่งว่า นะพ่อเขาไม่เที่ยวพ่อเขาไม่ดื่ม ถ้าพ่อเขาเที่ยวพ่อเขาดื่ม อาจจะหมดมากกว่า นี้แต่เนี่ยนะพ่อเขาเช่าพระ ก็เป็นการซื้อความสุขอย่างหนึ่ง นะแล้วก็ไม่จนนะมีพระเก๊ในบ้านนะก็ไม่จนก็ยังร่ำรวยดีอยู่นะครับ นะก็มีแท้บ้างในนั้นแต่ใจเขาศรัทธาไงใจเขาเนี่ย ไม่ได้มองว่าพระเป็นสินค้า นะครับไม่ได้ผลักใสไล่ส่งไม่ได้มองว่า เช่ามาต้องกำไร นะครับก็ผมที่ผมพูดเสมอพระเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเรามีลูกพี่อ่ะ ลูกพี่กูคนดีจริงหรือเปล่าลูกพี่กูเจ๋งจริงไหมถ้าคุณระแวงลูกพี่ นะลูกพี่รู้ ลูกพี่ก็ไม่ช่วยคุณ อ่าแต่ถ้าเกิดคุณบอกเจอเมื่อไหร่ก็ยกมือไหว้ นะเจอเมื่อไหร่คุณก็เคารพรุ่นพี่ เวลาคุณเดือดร้อนไม่ต้องบอกเขาหรอกเขามองตาคุณน่ะเขาก็อยากช่วยละ ก็เหมือนกับพระเครื่อง ทุกวันนี้ทำไมเช่าพระต้องบอกว่าจะต้องได้กำไร คุณเข้าใจผิดว่าสัจธรรมของพระเครื่องคืออะไร คือพุทธคุณ ถูกไหม คุณต้องเดินทางไปหยอดตู้บริจาคไปทำบุญ เวลาดวงตกต้องทำพิธีกรรมต่างๆคุณได้อะไรกลับมาบ้าง คุณได้กำไรไหม ผมถามจริงเวลาคุณดวงตกเนี่ย คุณไปหาหมอดูอ่ะคุณได้อะไรกลับมาบ้างคุณได้กำไรเปล่า คุณเดินทางไปไหว้พระหยอดตู้บริจาคซื้อเทียนซื้อมาลัยคุณได้กำไรไหมแต่ทำไมพระเครื่องคุณต้องมองว่าเก็บแล้วต้องมีกำไรใครสั่งใครสอน พวกพ่อค้า มันปลูกฝังมันหลอก ให้คุณหลงไหลไอ้ที่เขาบอกเป็นสิบล้านยี่สิบล้านคือราคาที่เขาจะได้ขายคุณได้แพงๆแต่จริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องมีพระเต็มบ้านผมบอกเลย นะฮะ แก่นแท้ของพระเครื่องคือพุทธคุณ คุณซื้อรถมาคุณเอาไปกลับไปขายคืนน่ะ ได้กำไรไหม คุณซื้อโทรศัพท์มาคุณเอาไปขายคืนได้กำไรป่ะแต่คุณได้ประโยชน์จากโทรศัพท์ในการใช้ติดต่อการซื้อขายคุณได้ประโยชน์จากรถในการขับพาคุณไปไหนมาไหน แล้วทำไมซื้อพระต้องคอยถามว่า ขึ้นหรือยังมีกำไรหรือยังเหมือนจ้องอะถ้าขึ้นก็จะขายอะ หลวงพ่อบอกเอองั้นเองก็ดูแลตัวเองแล้วกันนะหลวงพ่อก็ไม่ได้ช่วยเองยังไง กับเองก็ไม่ได้เคารพศรัทธาข้าเหมือนกัน นะฮะลูกพี่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเรา ระแวงลูกพี่แต่พระเครื่องเขาเป็นสิ่งวิเศษเขาก็รู้ว่าคุณน่ะศรัทธาเขาหรือไม่ศรัทธาเขา ใช่ไหมฮะผมอยากให้ย้อนคิดถึงวันที่เราแขวนพระเด็กๆไม่รู้ว่าพระอะไรแต่เราห่วงมากเลย ใครขอซื้อก็ไม่ขายห่วงรู้ว่าเป็นพระที่แขวนตั้งแต่เด็กๆมีคุณค่าทางจิตใจกันผีได้ โดนหมากัดไม่เข้า แต่พอเมื่อไหร่มารู้จักเซียนพระเซียนพระบอกไม่ดีนะทอด อันนี้ก็เรียกคนหูเบาแต่ถ้าคนที่ยังหนักแน่นกับพุทธคุณอยู่ คนเหล่านี้มักจะนะเจริญรุ่งเรือง ผมบอกเลยบางคนเห็นคนแขวนพระเนี่ยโอ้โหลุง เหรียญแพงๆทำไมลุงแขวนเปลือยอ่ะสึกหมดแล้ว พ่อค้าพระไง เอออย่างเงี้ยต่อไปจะไม่ได้ราคา ลุงบอกลุงถ้าลุงว่าไงอ้าวก็ พระพุทธคุณได้เข้าเนื้อไง ลุงอย่างนี้ราคาตกลุงสวนเลยกูไม่เคยคิดจะขายพระ คุณไปไงต่อ เออแกบอกแกไม่เคยคิดจะขายพระองค์นี้ เออแต่องค์อื่นที่แกไม่ได้ขายอ่ะเออถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ไปพูดกับแกแบบนี้แกอาจจะขายให้ แต่ถ้าไปพูดแบบนี้นะแกนะอาจจะไม่ได้ซื้อพระแกเลยผมไปผมเช่าพระบ้านหลายบ้านผม มันเป็นคนละโลกกับเน็ตไอดอลทุกวันนี้ที่คุณเห็นผมจะบอกให้ นะคนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาอะไรเป็นแลกกับพระเนี่ย เงินทองก็หายาก ทำไมเขาจึงยอมจ่ายเพื่อจะเอาพระ เพราะเขาไปขอใครแล้วมันไม่ได้ไงเขาอยากได้เพราะเขารู้ว่าพระองค์นี้ดียังไง โหบางทีต้องไปนั่งกินเหล้าโนนะ
อืม
ซื้อเหล้าไปโอ้โหนั่งคุยไปขอจะมีตำนานเลยองค์นี้เคยเป็นของใครแล้วไปอยู่ที่ใคร แต่ปัจจุบันไม่ใช่หยิบอะไรมาออกบัตรได้ก็บอกว่าแท้ เอาง่ายๆผมกล้าพูดนะปีนี้พระเก๊ออกบัตรได้ ห้าสิบห้าสิบ พอๆกับพระแท้ดีไม่ดีพระเก๊นะออกบัตรได้มากกว่าพระแท้ โดยเฉพาะเครื่องรางเนี่ยเก๊ออกบัตรได้มากกว่าแท้ ผมไม่ได้บอกสำนักไหน นะครับอ่าฉะนั้นผมบอกว่าถ้าคุณไปถามเซียนเครื่องรางจะรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเครื่องรางที่ออกบัตรได้เก๊มากกว่าแท้ แต่ถ้าคุณดูให้เป็นน่ะคุณไม่ต้องสนใจบัตรหรอกครับ ตลาดพระมีวันพุธกับวันอาทิตย์นะ ครับ อ่ะมีคอมเมนต์อะไรน่าสนใจมั้งลูกเพราะว่าเครื่องพี่มันจะกระโดดไปกระโดดมาตัวเนี้ย นะ ขอบคุณครับ เขี้ยวเสือไม่มีจานของพ่อปานมีไหมสินแกะถูกไหมล่ะครับ อ่าถ้าสินแกะถูกก็ได้รอยจานอาจจะถูกใช้จนสึกหรือซ่อนไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งแต่ถ้าสินการแกะเป็นงานแกะของช่างคนที่แกะให้พ่อปานน่ะนั่นแหละครับถ้างานแกะถูกก็แท้ครับ ผมดูพี่จนตอนนี้ผมดูพระเก๊แท้เป็นที่ขอบคุณมากๆเป็นคอมเมนต์ที่ผมประทับใจนะถ้าบอกว่าดูพระได้แยกพระแท้เก๊ได้ว่าผมเนี่ยผมรู้สึกอิ่มเอมใจและประทับใจมากจริงๆไม่ต้องชมว่าผมเก่งไม่ต้องชมว่าผมหล่อไม่ต้องชมว่าผมดีเพราะอันนั้นน่ะ มันไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่สุดของผมจุดมุ่งหมายที่สุดของผมคือผมอยากให้เพื่อนๆดูพระได้ เพื่อนๆยิ่ง ดูพระไม่เป็นแล้วโดนเขาหลอกให้ซื้อพระเก๊มากเท่าไหร่ก็อยากจะขนพระแบบนั้นมาให้ผมดู เยอะขึ้นเท่านั้นแล้วผมก็ต้องดูแต่พระเก๊เหล่านี้แล้วก็ต้องตอบคำถามผมก็เหนื่อย นะแต่ถ้าเพื่อนๆดูพระเป็นไม่ซื้อพระเก๊ให้มีเก๊ฝีมือโดนมามันก็ยังดีอ่ะแต่ถ้าเก๊ห่างๆแล้วยังซื้อแล้วมาถามผมเนี่ยผมบอกผมว่า ผมจะจูงแขนไปท่าพระจันทร์เลยป่ะเราไปแผงพระเก๊กันเนี่ยองค์ละยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยเต็มเลย นะไปด้วยกันไหมนะครับแต่ถ้าใครมาหาผมที่นี่นะผมจะมีรูปเนี่ยแผงพระเก๊เนี่ย นะแม้กระทั่งในตลาดผมก็เหมือนกันแผงพระเก๊เขาขายเป็นงานโอท็อปเขาขายยี่สิบบาทห้าสิบบาทสามสิบบาทเขาไม่ได้มาหลอกขายเป็นแท้ นะครับ อ่าใครที่มาหาผมวันพุธนะครับก็มีตลาดนัดพระเครื่องด้วยก็จะได้คุยกับเซียนพระด้วย นะครับกิ่งหลวงพ่อเต๋มีจุดเกตสังเกตตรงไหนครับขอบคุณครับกิ่งหลวงพ่อเต๋มีจุดสังเกตตรงไหนเก่า นะเขาพูดถึงกิ่งสวนเต่าเก่า ง่ายๆครับเนื้อโลหะ ของพ่อเต๋เทียบเคียงได้กับนะโลหะเขาจะรู้จักไหมล่ะนะครับ ถ้าบอกว่าอ้าวเทียบเคียงได้กับอินโดจีนเนื้อแดงอ้าว เออนะครับ เทียบเคียงนะกับเจ้าคุณเจียวัดโพอย่างเงี้ยเขาจะรู้จักไหมคือเทียบเคียงกับพระกิ่งปีสองพันห้าร้อยอะครับนะถ้าเนื้อเดียวกันโลหะเดียวกันความเก่าได้ก็แท้ครับ นะของเก๊มันต้องเป็นโลหะยุคใหม่ ได้ครับอ่ะถ้าอย่างนั้นปะวันนี้ผมเริ่มดูเป็นบ้างแล้วครับขอบคุณคือไอ้เก๊ห่างๆอ่ะต้องไม่โดนละ เก๊ดีๆอีกเรื่องหนึ่งเก่าคือแท้ง่ายๆนะครับวันนี้ใครอยากดูพระเครื่องบ้างมีคำถามอะไร เด็ดๆบ้างไหม
ยังไม่มีครับ
ก็แฟนเพจผมดูพระเป็นหมดแล้วผมจะบอกให้